ครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับไลฟ์สดผ่านเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับมาชมตะกร้อ เวทเล็กๆนะครับเดี่ยวเสิร์ฟแปรข้ามฟรีสไตล์นะครับ ฝั่งที่หันหลังเป็นแรมบ้าชัยภูมินะครับหรือว่าแรมบ้าเสรีไทยเก่านะครับ เจอกับฝั่งโน้นนะครับพี่น้อยสายบุญนะครับ เดี่ยวเสิร์ฟแปรข้ามฟรีสไตล์นะครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเป็นทางด้านของแรมบ้าชัยภูมินะครับ เบียดเอาชนะไปได้ในช่วงปลายเกมนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแก้มือของฝั่งพี่น้อยสายบุญนะครับ ไฟนี้จะแก้มือได้ไหมนะครับมาชมกันนะครับ แต่ว่าทางด้านของแรมบ้านี่ขึ้นนำแล้วนะครับ2-1 แต้มนะครับ แต้มนะครับ2-1นะครับแรมบ้าจีนาสายพี่น้อยไปนะครับไหลเข้ามาหน้าเน็ตนะครับ โอ้โหสวนจังหวะเดียวทันไหมไม่ทันนะครับโอ้เก๋าเกมเหลือเกินนะครับแรมบ้าชัยภูมินะครับ แต่สวนจังหวะเดียวเลยนะครับเป็นแต้มขึ้นนำ3-1นะครับ ช่วงต้นเกมนะครับถือว่ามาดีนะครับแรมบ้าชัยภูมินะครับ แต้มนะครับ3-1นะครับเกมเสิร์ฟของแรมบ้าพยายามที่จะจี้หน้าซ้ายข้างไม่ถนัดนะครับพี่น้อยไหลห่างนะครับปาดยาวพลิกเน็ตโอ้โหน้ำหนักดีนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับ1-3นะครับ พี่น้อย ไหลขวามามีลั่นนะครับหลุดเหมือนกันสำหรับแรมบ้านะครับ ขยับมาเป็น2-3สำหรับทีมงานของพี่น้อยสายบนนะครับ เป็นเวทเล็กๆนะครับชิงอยู่ที่เกมเสิร์ฟกันนะครับ อาวุธเข้าทำหลักๆของทั้งคู่ก็คล้ายๆกันนะครับแรมบ้านี่ถนัดข้ามหัวอาชีพเลยนะครับหัวหลักๆนะครับลากเข้าไปตีหัวจ่อๆนี่ก็ เอาละครับต้องแก้นี่นะฮะจังหวะการตีหัวของแกนะครับคมเหลือเกินนะครับ ประคองจากท้ายคอร์ดนะครับลงมุมข้างขวาสุดเลยนะครับ ส่วนพี่น้อยสายบนนะครับลูกเกมเข้าทำคือลูกตีหัวแล้วก็ลูกข้ามเขียวหรือว่าลูกข้ามฝ่าเท้านะครับ3-2อยู่นะครับ control ไปไหนหัวเสาปาดมาได้โอ้โห ทุลักทุเลด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ปาดมาดีนะครับลูกไม่อ้อมนะครับ แต้มนะครับ2-3นะครับเกมเสิร์ฟของพี่น้อยสายบุญ ตัดไล่หน้าซ้ายก้มเปิดหัวแลมบ้ายกลากไปตีหายนะครับ เอกลักษณ์ของเขานะครับถ้าเขาเล่นมั่นใจนี่จะรัวด้วย M16 นะครับ ดูนะครับว่าไฮไลท์ช่วงปลายเกมถ้าแกชนะนะครับจะมีให้เห็นไหมนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของแกเลยนะครับโอ้ยลูกนี้ปาดลงนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
แล้วบ้าถ้าเตะเงียบๆแบบนี้มันจะไม่มีคนดูเอานะ
แลมบ้ามี M16 ไหมวันนี้ <laughs> รัวรัวรัว <laughs> ปืนฉีดน้ำ <laughs> ลงทิ้งอยู่สงกรานต์แล้ว แต้มนะครับ2-3นะครับเกมเสิร์ฟของพี่น้อย มาง่ายนะครับเปิดหัวยกลำเลียงไปตีหัวพลิกเน็ตลงนะครับเอาละครับเริ่มจะมีเสียงแล้วนะครับนี่นะฮะแรมบ้าชัยภูมิ <laughs> ของแท้นะครับ เริ่มมีเสียงขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับแรมบ้าชัยภูมินะครับ แต้มนะครับ3-2นะครับ เสิร์ฟไล่ขวานะครับข้างถนัดพี่น้อยลากเข้ามาจ่อหัวเน็ต ปาดไป ลูกนี้ฟาวนะครับพี่น้อยขาไปโดนตาข่ายนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มสำหรับแรมบ้าชัยภูมินะครับ นำ4-2แล้วนะครับ สวัสดีนะครับสำหรับพี่เชียนนะครับพี่เชียนทีมงานของสองเกลอนะครับเข้ามารับชมนะครับพี่เชียนเพชรบุรีนะครับ4-2นะครับ พี่น้อยยกลากมา ปาดง่ายนะครับแรมบ้ายกเข้าไปหัวแน่นอนกึกกักเรียบร้อยนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น5-2เลยนะครับแรมบ้านะครับ เริ่มจะมั่นใจแล้วนะครับเพราะว่าแมตช์แรกเคยเจอกันมาแรมบ้าเบียดเอาชนะ ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ออกต้นเกมนี้ก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับ อ่ะพอดีละ5-2นะครับพี่น้อยลาก ซันแบ็กแก้มาพลิกเน็ตทันหรือเปล่าแรมบ้าไม่ทันนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟอยู่นะครับ ตามหลัง3แต้มนะครับสวัสดีทางด้านของเสียแขกนะครับเสียแขกเพชรบุรีเข้ามารับชมนะครับป๋าวอนนะครับคุณถาวรชินหงส์นะครับ2-5นะครับ แรมบ้าลากเข้าไปจ่อหัวเนตตีโดนเกี่ยวแล้วนะครับโอ้โหพี่น้อยนะครับ รับกระชอกมาไม่ทันนะครับ จังหวะการตีหัวนี่ถ้าเวทเล็กนี่แรมบ้านี่ ตีนี่รับยากนะครับ มีความแข็งแกร่งนะครับลูกตีหัวของแรมบ้านะครับถนัดเดี่ยว อาชีพนะครับ เดี่ยวเล่น 2-2 นี่จะเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับแรมบ้านะครับ มาสไตล์เดี่ยวนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของแรมบ้าเสรีไทยนะครับได้เสิร์ฟนะครับ5-2นะครับ ไหล่ซ้าย จังหวะนี้มีเป๋นะครับพี่น้อย ปาดมาโอ้ยยังอยู่ตักซ้ายขวา ตีโอ้โหได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น6-2นะครับเกี่ยวได้เฉยเลยนะครับ ปาดมาเข้าหน้าซ้ายก็จริงนะครับแรมบ้านี่โชว์เกี่ยวหลังเท้านะครับแล้วก็ยกไปตีหัวจ่อๆนะครับ ลูกลงเส้นเลยนะครับ6แต้มเปลี่ยนฝั่งนะครับ แรมบ้าชัยภูมิไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับส่วนพี่น้อยสายบุญมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ แรมบ้าชัยภูมิแรมบ้าเอกมัยแรมบ้าเสรีไทยคนเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปครับผมสวัสดีทางด้านของป๋าอิ๋วนะครับ เข้ามารับชมนะครับสวัสดีทางด้านของน้องเอก พฤกษาด้วยนะครับ แต้มนะครับ6-2นะครับเกมเสิร์ฟของฝั่งทางแรมบ้าชัยภูมินะครับ นำห่าง4แต้มนะครับครึ่งทางของเกมนะครับ ไล่ซ้ายมานะครับพี่น้อยรับไหลห่างเรียบร้อยนะครับเป็นอีก1แต้มนะครับโดนจี้ข้างไม่ถนัดนะครับ ฝั่งนี้จะได้เปรียบหน่อยนะครับเพราะว่าตะวันไม่แยงตานะครับจะอาศัยความได้เปรียบ ในการเปลี่ยนฝั่งนะครับทำได้ไหมสำหรับพี่น้อยสายบนนะครับ แต่ดูเหมือนว่ากำลังของพี่น้อยนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แรมบ้าเสรีไทยนี่มีลูกคึดนะครับลูกอึดเยอะนะครับลูกบ้าเยอะแยะนะครับแรมบ้านะครับ เป็นฝั่งทางแรมบ้าได้เสิร์ฟนะครับนำห่าง5แต้มแล้วนะครับ แต้มนะครับ7-2นะครับ เสิร์ฟไล่ซ้ายนะครับ พี่น้อยลากเข้าไป ปาดไปลูกนี้นะครับยังไงเอ่ยออกนะครับเป็นอีก1แต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น8-2แล้วนะครับ สนามเปิดว่าครับอ้ายนะครับครับผมสวัสดีน้องดีนะครับดีกาฬสินธุ์เข้ามารับชมนะครับ สนามยังนะครับยังไม่เปิดนะครับก็น่าจะเป็นวันพฤหัสนะครับเพราะว่าวันเสาร์แอดมินมี รายการไป อุดรนะครับก็อาจจะเปิดวันพฤหัสหรือวันศุกร์นะครับน่าจะเป็นวันพฤหัสนะครับ ถ้าน้องดีนะครับว่างก็ทักเข้ามานะครับเดี๋ยวหาเหลี่ยมลงรายการให้นะครับสนามพัฒนาการ100นะครับ ชัดเจนดีครับนะครับป๋าวอนแจ้งความชัดเจนเข้ามานะครับครับผมนะครับขอบคุณนะครับที่แจ้งความชัดเจนเข้ามานะครับ แต้มนี้ห่างเลยนะครับ บรรดากองเชียร์ขานอกนี่เริ่มเงียบนะครับแรมบ้านำห่างนะครับ ไม่เหมือนเกมก่อนนะครับเกมก่อนนี่สูสีนะครับ8-2นะครับแรมบ้าเจาะซ้ายมาพี่น้อยลากไป โอ้โหยอดฝั่งตัวเองนะพี่น้อยนะครับ จิ้มด้วยหัวเกือกนะครับ ไม่ข้ามนะครับ นำ9-2เลยนะครับ ถ้าแรมบ้าเล่นมั่นใจเนี่ยแกจะทั้งเล่นทั้งขู่ไปนะครับเสียงนี่ดังเหลือเกินนะครับ ขอแค่อีก3แต้มนะครับสำหรับเกม ของแรมบ้านะครับเพื่อเข้าวินนะครับ แต้ม9-2เสิร์ฟมาขวานะครับง่ายนะครับจังหวะนี้ เอาเตะพลาดไปเองนะครับพี่น้อยนะครับ เตะแป๊กออกหลังนะครับ ได้อีก1แต้มนะครับสายหัวแล้วนะครับพี่น้อยกำลังไม่ดีนะครับหลังจาก ไปเล่นสงกรานต์มานะครับ ไม่มีกำลังนะครับ10-2นะครับ แรมบ้าได้เสิร์ฟนะครับ ไล่ซ้ายพี่น้อยยกห่างนะครับ ตีหัวแก้ไปง่ายนะครับเอาละครับโอกาสแรมบ้าปาดยอดเอ้ายังไม่ลงเล่นง่ายไหมเรียบร้อย <laughs> โอ้ไม่ใช่ขาอาชีพนะครับแรมบ้านะครับ ถนัดข้ามหัวนะครับไปเล่นเหยาะแยะนะครับ ถือว่าสกอร์มันห่างแล้วนะครับเล่นยังไงก็ได้นะครับสำหรับแรมบ้านะครับ แต้มนะครับ2-10ตัดหน้าขวานะครับแรมบ้าลากมานี่นะฮะท่าหัวธรรมชาติของแกนะครับเมื่อกี้นี้ใส่สกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของแรมบ้าได้เสิร์ฟนะครับ สวัสดีปาวันนะครับเข้ามารับชมสวัสดีน้องโต้ง รามินทาด้วยนะครับ10-2นะครับ ไม่ข้ามนะครับเริ่มจะผ่อนเกมแล้วนะครับแรมบ้านะครับ กลัวพี่น้อยสายบุญไม่แก้หรือเปล่านะครับจะดึงให้สูสีหรือเปล่านะครับ2-10นะครับพี่น้อยจุดพลุโยงหลัง แรมบ้าลากเข้ามาตีนะครับสาดยาวติดเกี่ยวพี่น้อยยกเข้าไปทำแต้มได้ไหมอู้ตีไปตรงตัวนะครับแรมบ้าลากมา กดหน้าขวาเรียบร้อยนะครับ ยังไม่เป็นแต้มนะครับ ก็แรมบ้านี่ ถือว่าเก่าประสบการณ์นะครับแต่ก็ผ่าน สนามมาค่อนข้างจะเยอะนะครับแรมบ้านะครับ10-2นะครับ ไล่หน้าขวานะครับ พี่น้อยลากไปเหลี่ยมหนียังได้อยู่นะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ อาจารย์โรดเดียวหรือยังครับนะครับอาจารย์โรดเดียวไปแล้ว1เหลี่ยมนะครับเดี่ยวกับพีเวทวันเอื้อเอาชนะพีเวทวันเอื้อไปนะครับเหลือเดี่ยวกับทางด้านของน้องกาฟิลนะครับน้องกาฟิลปรีดียังไม่เดินทางเข้ามานะครับน่าจะประมาณค่ำๆนะครับทีมงานของปรีดีนะครับ เหนื่อยแล้วนะครับพี่น้อยนะครับ น่าจะยอมนะครับเพราะเหลี่ยมนี้ กำลังสู้ไม่ได้นะครับพี่น้อยนะครับ ก็ทีมงานอย่างว่านะครับทีมงานสายบุญนะครับฝั่งนี้พี่ดาวนะครับพี่ดาวนี่เป็น <laughs> โค้ชอยู่ข้างหลังนะครับพี่ดาวสายบุญนะครับ แต้มนะครับ10-2เกมเสิร์ฟของแรมบ้าไล่ซ้าย ไหลเข้าไป ฝานไปนะครับ แรมบ้ารับ 1-2 เข้ามาจอตีนะครับเป็นแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น 11-2 ขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับ แต่ก็แต้มเดียวเกมนะครับ แมตช์พอยต์ครั้งแรกของฝั่งแรมบ้านะครับ 11-3 11-2 นะครับเกมไม่เกม โอ้ยจังหวะแรกไม่นิ่งนะครับจังหวะ2 speed เข้าไปเกี่ยวกระชอกกระมาเกมนะครับสวนจังหวะเดียวนะครับ เป็นฝั่งทางแรมบ้าชัยภูมินะครับเอาชนะพี่น้อยสายบุญไปได้ด้วยสกอร์ค่อนข้างจะขาดลอยนะครับ 12-2 แต้มนะครับน็อกรอบเลยนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับนะฮะนี่นะฮะรัวปืนแล้วนะครับแรมบ้านะครับไฮไลท์สำคัญของแกนะครับส่วนใหญ่เนี่ยแกจะรัวนะครับ ถ้าแกชนะนะครับต้องมีอย่างนี้ให้เห็นตลอดนะครับก็ขออนุญาตตัดไลฟ์สดไปก่อนนะครับสวัสดีครับ